มาครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ว่างๆก็เลย มาเอามดออกจากรถครับผมนี่เด้อวิธีบ้านๆเอาขนมปังมาไว้ ครับมีเวลากับหนีสักพักหนึ่งมันก็สิมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เห็นมดมดหลายครับผม อืม ครับผมนี่ หลายหลายเอาขนมมาไว้แล้วก็ บัดนี้เวลาสิเอาออกเอา ฟองน้ำมาลูบออกครับผมนี่เด้อนี่นี่นี่ครับผมนี่ผมจะทำพิธีให้เบิ่งนี่ ลูดไปลูดไปแล้วเห็นบ่มดมันก็สิมาในน้ำ ครับนี่มากับโฟม บัดนี้ก็หายครับวิธีบ้านๆครับผม อืม ที่บ้านๆเด้อครับเด้อ อ่าหายหมดแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่ามดสิหมดละ ครับผม นี่ก็เอาผ้ามาเช็ดออกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดออกให้เดี๋ยวนี้ เช็ดน้ำออก ครับผมบัดนี้ก็เอาขนม ไม้เคาะใส่น้ำ มาวางใหม่ ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมันก็มาใหม่อีกครับผมหมด ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดเองครับผม ครับผมเขาจบไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ